ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบสนามสอบสรรหาข้าราชการและพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสายงานผู้บริหารครับ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายปราชญาอุ่นเพชรวรากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและผู้ทรงคุณวุฒิให้การต้อนรับนายขจรศรีชวโนไทยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและคณะร่วมสังเกตการและตรวจเยี่ยมการสรรหาข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารจังหวัดชลบุรีในภาคความรู้ความสามารถทั่วไปหรือภาคกในช่วงเช้าตั้งแต่สนามสอบโรงเรียนชนกัญญานุกูลมีผู้มีสิทธิ์สอบจำนวน เก้าร้อยสิบหก รายมีผู้เข้าสอบจำนวน หกร้อยแปดสิบสอง รายขาดสอบ สองร้อยสามสิบสี่ รายคิดเป็นผู้เข้าสอบร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ห้า สนามสอบโรงเรียนชลบุรีสุขบดมีผู้มีสิทธิ์สอบจำนวน หกร้อยห้าสิบหก รายมีผู้เข้าสอบจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหก และสนามสอบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีมีผู้มีสิทธิสอบจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า รายมีผู้เข้าสอบจำนวน สองร้อยสิบ รายคิดเป็นผู้เข้าสอบร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม ครับ ทั้งนี้ทั้งสามสนามสอบก็เหตุการณ์ปกติเรียบร้อยด้วยดีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในฐานะประธานอนุกรรมการสรรหาข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานเมืองพัทยาพนักงานส่วนตำบลจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าในการสอบสรรหาครั้งนี้มีผู้ให้ความสนใจสมัครสอบเป็นจำนวนมากจังหวัดชลบุรีก็ได้เตรียมความพร้อมในการสอบคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นสถานที่สอบกรรมการควบคุมการสอบเพื่อป้องกันการทุจริตทุกขั้นตอนและให้มีการดำเนินงานที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าสอบทุกคนครับ